นะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาน้องอะไรนะแนะนำชื่อหน่อยนะครับ
น้องหมวยค่ะ
น้องหมวยเรากำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
กำลังเก็บมะเขือค่ะ
กำลังเก็บมะเขือไปทำอะไร
ไปทำน้ำพริกคั่วทรายค่ะ
อันนี้มะเขือเหรอภาษาไทยใหญ่เรียกว่าอะไรเนี่ย
ภาษาไทยใหญ่เรียกว่า หมากแหงขมอ๋อ
หมากแห้งก็คือ
หมักแห้งขม
ไม่แห้งขมใช่ไหมขมก็คือขมเอาไปอ๋ออันนี้คือเป็นของกินเลยใช่ไหม
ค่ะ
อีปี้อีปี้มาช่วยน้องเก็บอีกหนึ่งลูก
เห็นไหมเห็นไหม พี่สาวเรียกแล้วเนี่ย
อันนี้เป็นเก็บที่ถือไหน
นี่พี่สาว อ๋อน้องสาวใช่ไหมไม่ใช่พี่สาวใช่ไหม
น้องสาวค่ะ
ใช่
ชื่ออะไรนะน้องสาว
ชื่อออมค่ะ
ชื่ออ๋อมครับผมนี่ผักอะไร
ผักแคมอ๋อ
ผักแคมภาษาไทยใหญ่ใช่ไหมแล้วภาษาไทยอ่ะ
ภาษาไทยนี่ไม่แน่ใจค่ะ
นี่นะให้ดูหน่อยให้ดูหน่อยผักแคมอ๋อมันจะขมๆใช่ไหมแล้วเมื่อกี้อะไรนะ
ใช่ค่ะ
มะเขือ
มะเขือ หมากแหงขมอ๋อ
มะแข้งขมครับผมมะเขือพวงแบบขมๆใช่ไหมเราไปทำอะไรกินเนี่ย
ทำน้ำพริกค่ะ
ทำน้ำพริก
น้ำพริกคั่วทรายค่ะ
โคไซอ๋อน้ำพริกถั่วเน่านะครับนี่ประมาณนี้ใบมันต้นมันนี่นะครับ อันนี้คือปลูกเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นี่มีอันนี้ต้นอะไรนะ กระถิน
อันนี้
หรือเปล่าใช่ไหมกระถิน
ชะอมหรือเปล่าคะ
เออชะอมใช่ชะอม ไม่มียอดแล้วเนี่ยเอาไปกินหมดแล้วใช่ไหม แล้วก็มีเนี่ยมีมะละกอมีอะไร วันนี้เรียนหนังสือไหมวันเนี้ย
เรียนค่ะ
ครับผม วันนี้เรียนหนังสือใช่ไหมเราอะไรละอยู่อะไรละ
ค่ะ อยู่ม.3ค่ะ
ม.3
ม.1ค่ะ
อ๋อครับผมม.3 ม.1อันนี้น้องสาวเนาะอันนี้พี่สาวนะครับอายุเท่าไหร่บอกได้ไหม
ค่ะ อายุ14ค่ะ
14อ๋อยังเด็กอยู่
อายุ15ค่ะ
15จำไม่ได้นะครับนี่น้องหมวยนี่น้องออมนะครับ2คนอันนี้น้องสาวอันนี้พี่สาวนะครับ ถ้าชอบน้องเขาก็เดี๋ยวอันนั้นมาเลยนะครับจะตัดทำคลิปออกมาเยอะๆ เอามาล้างก่อนใช่ไหม ล้างก่อนก็กินนี่นะครับน้ำก็เป็นแบบนี้เลยอาบก็อาบตรงนี้เหรอ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อาบก็อาบตรงนี้เลย ทำน้ำพริกนะครับถ้าสมมติพี่มีคำถามนะที่ได้ข่าวได้ยินไหมที่ว่าเขาจะสู้รบกันอ่ะถ้าสมมติว่ามันเกิดขึ้นมาจริงด้วยความที่เราอยู่ชายแดนเราจะทำไงเราจะหนีไปไหน
ไม่รู้จะทำไงค่ะเพราะว่าไม่มีที่ไปแล้วค่ะ
อ๋อเราก็อยู่ตรงนี้ก็เป็นศูนย์แบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมไม่มีที่ไปอีกแล้วใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องตามมีตามเกิดอ่ะเนาะก็ถ้าสู้รบกันมาถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ก็เราก็อยู่ ในหมู่บ้านนี่แหละใช่ไหมก็มันหนีไปไหนไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
นี่ล้างที่เมื่อกี้พอไหมเนี่ยพอสิสองคนเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สองคนก็ต้องพออ่ะแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูไอ้นี่กันนะครับเราไปดูในครัวกัน นี่นะครับตามนี้ สวยมากแล้วก็เลี้ยงไก่เลยนี่ ไก่แม่งตัวใหญ่มาก นี่นะครับ น้องจะทำกับข้าวหุงแบบนี้เลยไม่มีแก๊ส
ใช่ เอาอันเล็กใส่ก่อน
อันเล็กใส่ก่อนวะเชื่อฟังพี่บ้าง นี่
ใช่ใส่ไปเลย
ฟืน นี่จะมาทำกับข้าวนี่ผักกาดมาจากไหนไม่รู้ นี่ ลำบากลำบน ถ้ามีแก๊สมีอะไรก็ดี เออใส่นั่นแหละเออเดี๋ยวมันก็ติดแล้วแหละใส่เลย
อืมใส่ได้
ทำกับข้าววันนี้เราจะได้กินหรือเปล่าก็ไม่ คืนนี้มีเรียนต่อไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
มี
มีค่ะ
เรียนภาษาอะไร
เรียนภาษาอังกฤษค่ะ
ภาษาอังกฤษโอ้เก่งเหรออันนี้ได้ไหมภาษาอังกฤษ ได้กี่ภาษาพูดได้กี่ภาษา
ได้นิดนึงค่ะ สองค่ะ
สองภาษาอะไรบ้าง
ไทยกับไทยใหญ่ค่ะ
ไทยกับไทยใหญ่นั่นเนี่ย
เหมือนกันค่ะไทยกับไทยใหญ่ค่ะ
พี่สาวอะ แล้วอังกฤษอะที่เรียนอะ
เรียนแต่ว่ายังพูดไม่ค่อยได้ค่ะ
อ๋อยังพูดไม่ค่อยได้ เรียนกับอังกฤษแล้วก็เรียนโรงเรียนรัฐบาลด้วยนะ
ค่ะ
โตมาอยากเป็นอะไรกันนะ
อืม
อยากเป็นเมียผอ.หรือเปล่า <laughs> แค่เดี๋ยวเราจะไม่กลัวนะเดี๋ยวให้น้องเขาทำไปนะครับถ้าชอบน้องเขาก็เดี๋ยวอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำกับน้องเขา ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณค่ะ
ครับใส่ไฟไปเลยโอ้ยไฟจะดับแล้วเนี่ย